ประธานวุฒิสภา ที่เคารพเพื่อนสมาชิกวุฒิสภาทุกท่านครับ เรื่องที่ท่านอาจารย์นันทนานันทวโรภาสได้เสนอญัตติด่วนนะครับตามข้อบังคับ ในการพิจารณาเพื่อที่จะหาทางแก้ไขปัญหาเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า ผมว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะครับแล้วก็จริงๆแล้วควรจะมีมาตรการในการป้องกันเนี่ยอย่างจริงจัง ซึ่งเท่าที่ผมทราบมาเนี่ยนะครับก็ก็ทางคณะกรรมการทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็มีการตั้งคณะอนุกรรมาธิการนะครับเพื่อพิจารณาศึกษาเรื่องนี้อย่างจริงจัง ผมจึงอยากเรียนเชิญนะครับเพื่อนสมาชิกทุกท่านที่มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับแล้วก็มีแนวทางในการแก้ไขปัญหาเพื่อให้เกิดความเป็นรูปธรรมเนี่ยได้ร่วมกันนะครับอภิปรายเพื่อตั้งข้อสังเกตและข้อเสนอแนะ เพื่อที่จะนำส่งไปยังรัฐบาลรวมถึงข้อมูลนะครับที่จะให้คณะอนุกรรมาธิการในคณะกรรมาธิการ ทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะครับนำไปแก้ไขปัญหาอย่างจริงจังเพื่อที่จะเป็นการช่วยเพิ่มในเรื่องของคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนชาวไทยนะครับขอบคุณครับ
ผมเอ่อ